สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่พลังงานแรนดอมนะ วันนี้นะคะเราจะมากันในหัวข้อที่เกี่ยวพันกับลูกรักโชคชะตาค่ะ ฟังดูแล้วนะคะ แต่ผลของดวงชะตาจะเป็นอย่างไร คลิปนี้นะคะจะมีกองไพ่ให้น้องๆเลือกนะคะ สองกองด้วยกันนะคะ เลือกกองใดกองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ฟังนะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ถ้าคุณเป็นลูกรักแห่งโชคชะตา จงเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าเพียงหนึ่งกอง อธิษฐานจิตดีๆค่ะ และสามเรื่องโชคดีจะปรากฏแก่คุณ ตามแต่ดวงชะตาที่คุณเลือกกองใดกองหนึ่ง คลิปนี้เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ ดังนั้นคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เป็นคนที่เกิดราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟังแรนดอมนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่แรนดอมเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า Pick a Card ค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้คุณเลือกกองไพ่ได้เลย ส่วนคนที่อยู่ธาตุราศีอื่น เดี๋ยวคุณไปดูที่ธาตุของคุณนะคะ ดังนั้นคลิปนี้คนที่สามารถเลือกสองกองนี้ และเลือกมาเพียงหนึ่งกอง จะเป็นคนราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ลัคนาตามนี้ได้เลย เอาละค่ะ อธิษฐานจิตดีๆค่ะ ถ้าคุณเลือกกองสีม่วง เดี๋ยวฟังได้เลย ถ้าคุณเลือกกอง อ่ะ เป็นเครื่องหมายบวกละกัน ถ้าคุณเลือกกองเครื่องหมายบวก ให้คุณไปดูคลิปที่เป็นช่วงจบของกองที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ว่ากัน เรามาเข้าสู่โหมดนะคะ ของคนที่เลือกกองหมายเลขหนึ่งกันดีกว่านะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาแรงจิตแรงอธิษฐานที่คุณอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณเป็นคนที่จะมีความพิเศษ คุณเป็นคนที่จะได้รับความโชคดีจากนี้ใช่หรือไม่ สามเรื่องดังต่อไปนี้จะปรากฏแก่คุณนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ไปต่อไพ่ อุ้ย ไพ่หล่นเราไม่นับนะคะ เราไปดูตำแหน่งพลังงานที่สองค่ะ เราไปดูตำแหน่งพลังงานที่สามค่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยขยายความนะคะ เรามาดูพลังงานสามใบที่คุณเลือกกองหมายเลขหนึ่งนะคะ กองสีม่วงกันก็แล้วกันนะคะ คนใดก็ตามผู้ใดก็ตามที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายกัน ก่อนอื่นยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อค่ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot คลิปนี้เป็น Pick a Card ใช้ พลังงานใช้การตัดสินใจในการเลือกของไพ่ของคุณ นักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot เป็นเพียงผู้พยากรณ์และแปลสารให้คุณฟังเท่านั้น และใช้วิจารณญาณค่ะ พลังงานในคลิปนี้มีแต่พลังงานดีพลังงานบวก เราจะไม่มีคำทำนายเชิงลบให้บั่นทอนจิตใจ ให้ฟังแล้วหดหู่นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เรามาฟังกัน ใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้ในครั้งแรกให้ถือเป็นโชคชะตาและเลือกกองไพ่นะคะ และถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้สร้างไปนานแล้วเพิ่งมาเลือกจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เจอครั้งแรกนั่นเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณค่ะ เรามาเริ่มกันเลยไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ Six of Pentacles นะคะ นั่นหมายความว่าจากนี้เป็นต้นไปเนาะ ในภาพรวมนะคะ ดวงการเงินของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ หรือเราจะมองว่าเป็นเทพก็ได้ หรือเราจะมองว่าเป็นสิ่งที่เราศรัทธาบูชาในใจ ซึ่งทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่อาจจะมีที่พึ่งพิงทางใจ ความเชื่อแตกต่างกัน แต่อยากจะบอกว่ากองไพ่พลังงานนี้นะคะ มองได้สามนัยยะนะคะ คือหนึ่ง ถ้าคุณคิดอยากจะทำอาชีพเสริม คุณจะก่อให้เกิดรายได้ อาชีพเสริมนั้นมักจะมาจากสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ชอบ หรือเกิดมาแล้วทำได้อย่างดีเยี่ยม born to be หรือคุณมีพรแสวงที่ฝึกฝนจนเป็นคนที่สามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างง่ายดายและเชี่ยวชาญ นั่นเขาเรียกว่าสายฝึกฝนนะคะ ให้คุณนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างเป็นอาชีพ มาสร้างให้ก่อให้เกิดรายได้นะคะ นัยยะที่สองค่ะ จากนี้เป็นต้นไปดวงของคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินสายทำบุญมากขึ้น การทำบุญของคุณไม่ได้ตีกรอบแค่เพียงวัดวาอาราม แต่จะเป็นการทำบุญในเชิงขององค์ความรู้ ในเชิงงานวิจัย ในเชิงของการอุดหนุนในเรื่องของสถาบันการศึกษา รวมถึงการช่วยเหลือเกี่ยวกับการวิจัยต่างๆด้วย นี่คือสิ่งที่คุณจะได้สร้างสมสร้างบารมีนะคะ ต่อยอดในองค์ความรู้ และอาจจะเผื่อแผ่ไปถึงโรงเรียนธุรกันดารหรือการขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนด้วยนะคะ นัยยะที่สามค่ะ จากนี้เป็นต้นไปคุณจะเป็นคนที่บริหารการเงินได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม การเงินจากนี้ของคุณจะมีพอกิน พอใช้ พอทำบุญ และพอเก็บ คำว่าพอ นั่นหมายถึงคุณจะมีความสุขในเวลานี้นะคะ และคุณอาจจะเก็บได้มากกว่านี้อีก เพราะคุณสามารถที่จะเหลือเผื่อแผ่ไปในเรื่องของการทำบุญได้ เหลือเผื่อแผ่ไปในการช่วยเหลือคนที่คุณมองเห็นถึงศักยภาพได้นะคะ นั่นหมายถึงทุกอย่างมีพอ พอมากๆด้วย ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งคนจะทำมาหากิน หรือคุณจะอยู่ในตำแหน่งของคนที่เป็นผู้ให้ หรือคุณจะอยู่ในตำแหน่งของการสร้างอาชีพ จากนี้ไปการเงินของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ดีและดีมากๆค่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลย บางคนอาจจะมองว่าจากนี้เป็นต้นไปนะคะ บางทีองค์ประกอบที่เพิ่มขึ้นมาคือ คุณจะบริหารการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม และคุณอาจจะมีช่องทางการสร้างรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง บางคนอาจจะถึงสามช่องทางขึ้นไป การเงินของคุณจะวิ่งเข้าหาคุณ ทางใดทางหนึ่งอาจจะมากจะน้อย แต่เมื่อสะสมขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกถึงการเป็นนายตัวเองมากขึ้นค่ะ นี่คือสิ่งที่โชคชะตาใบที่หนึ่งอยากจะบอกกับคุณนะคะ ไปต่อใบที่สองค่ะ คุณปรารถนาที่อยากจะทำธุรกิจออนไลน์หรือเปล่า ตอนนี้โชคเข้าข้างแล้ว แต่มันอาจจะบดบังในเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อน บางคนมีงานประจำอยู่นะคะ แต่อาจจะมีงานเสริมก้าวเข้ามา ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการบริหารเวลาค่ะ จากนี้เป็นต้นไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการใดนะคะ หรือการทำอาชีพเสริมใดๆก็ตาม ให้ทบทวนเรื่องของการวางแผนตารางชีวิตให้ดีๆ เอาพอดีพอได้ เอาอย่างเหมาะสมนะคะ อ่า จากนี้ไปโลกออนไลน์จะเข้ามามีบทบาทในดวงชะตาของคุณจากนี้เป็นต้นไปค่ะ มาดูความศักดิ์สิทธิ์ใบที่สามนะคะ อืม ต้องใช้คำว่า เทพแห่งความโชคดีอยากจะบอกอะไรคุณ จากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีดวงเรื่องของการทำงานที่โดดเด่นเป็นพิเศษ คุณจะพึ่งตัวเองได้และจะขอบคุณตัวเองได้เป็นอย่างยิ่ง กับศักยภาพที่คุณสามารถเค้นออกมา และคุณจะรู้สึกว่าคุณทำอะไรได้มากกว่านี้ คุณทำอะไรได้เทียบเท่าคนอื่น คุณไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน ดังนั้นความมั่นใจของคุณจะกลับคืนมา คุณจะพึ่งพิงตัวเองและไม่อาศัยลมหายใจของอะไรนะเราจะหายใจแล้วต้องไปอาศัยคนอื่นน่ะ เออ แหมจะพูดผิดพูดถูกเนาะ จากนี้คุณจะเป็นตัวของตัวเองค่ะ ที่ใดคับอกคับใจ คุณจะหาช่องทางการที่เราจะโยกย้าย การทำงานที่ดูมีการเติบโตในเรื่องของอาชีพ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ จากนี้เป็นต้นไปคุณจะพึ่งพาตัวเองค่ะ อ๋อ ไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ จากนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไพ่สามใบรวมเป็นหนึ่งเดียว คำพยากรณ์คือจากนี้คุณจะมีความเป็นตัวของตัวเอง มีศักยภาพในการบริหารเงินและใช้เงิน และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ธุรกิจของคุณอาจจะโดด เขาเรียกว่าอาจจะโดดไปเลยกับธุรกิจของออนไลน์ที่จะเสริมก้าวเข้ามา คุณจะมีศักยภาพเกินกว่าที่คุณคิดเอาไว้ และคุณจะภูมิใจตัวเองมากๆค่ะ มาขยายต่อนะคะ นี่คือโชคชะตาของคุณที่เลือกไพ่กองสีม่วงหรือกองที่หนึ่งนะ นะคะ เพศหญิงจะเป็นแสงหรือจะเป็นพลังงานที่ดีนะคะ จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำคูณ เพศหญิงในที่นี้จะมีวุฒิภาวะหรือมีความสำเร็จเหนือเรา เขาจะมีทั้งบารมี มีทั้งความเป็นเมตตาต่อเรา มีความโอบอ้อมอารี มีความเอ็นดูเรา คุณจะสามารถพึ่งพิงเพศหญิงได้มากๆเลยนะคะ ใบที่สองค่ะจากนี้เป็นต้นไปความทุกข์ใจสำหรับบางคนนะคะ ใครก็ตามที่มีความทุกข์ใจเกี่ยวกับความรักที่ผิดที่ผิดเวลา ความรักที่ทำให้คุณเศร้าหมอง ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเปลืองเนื้อเปลืองตัว ติดกับดักของโลกี ติดกับดักของความมัวเมา จากนี้นะคะ ฟ้าเปิดแล้วนะคะ เมื่อเขาไม่ดีจงเลิกรักเขาซะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนที่มีพลังงานยอดเยี่ยมเป็นสายไพ่ King of Pentacles นั่นหมายถึงราชาแห่งทรัพย์ คุณมีเกณฑ์ที่จะพบเจอเนื้อคู่และคู่แท้ที่ดีกว่าเดิม ที่ดีกว่าปัญหาคาราคาซังในความรักที่คุณกำลังเจออยู่หรือเปล่า ดังนั้นนะคะ ลองดูนะคะ บางทีการที่เรา อ่อนแอทางใจอยู่ไม่ได้แน่เลยถ้าไม่มีเขาคุณกำลังตัดโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ในอนาคตที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่า ลองถามใจตัวเองว่าปัจจุบันนี้คุณมีความสุขหรือคุณมีความทุกข์ในความรัก ถ้าเลือกได้จงถอยออกมารักตัวเองนะคะ อ่า นั่นไง ความรักถ้าไม่เป็นอย่างใจนึกนะคะ จงถอยออกมา เดินออกมานะคะ และคุณจะพบความสุขความสมหวังคุณจะพบมิตรภาพ คุณจะพบการโอบอุ้ม การค้ำคูณช่วยเหลือทั้งทางร่างกายและจิตใจ ให้คุณมีพลังวังชาและเติบโตขึ้นใหม่ในวันที่ดีกว่าเดิมนะคะ ไพ่พลังงานบอกว่าเทพแห่งความโชคดีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาบูชา เหมือนกับอยากจะสื่อสารกับคุณว่าคุณมีพลังงานเพศหญิงอุปถัมภ์จากนี้ไปพลังงานใดๆก็ตามที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจความทุกข์ใดๆนั่นหมายถึงคนเหล่านี้ไม่ใช่คู่ของคุณ คนเหล่านี้ไม่ใช่กัลยาณมิตรของคุณ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องทนอีกต่อไป จากนี้ไปคุณจะพบความสุขความสนุกสนานความเบิกบานตามพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ และจากนี้เป็นต้นไปคุณจะรวยได้เพราะตัวของคุณเอง คุณจะแก้ไขปัญหาได้เพราะอะไร เพราะตัวของคุณเอง มากคนก็มากความ และศักยภาพของคุณมันดีกว่าที่คุณคิดเยอะ จากนี้ไปเงินทองจะวิ่งเข้ามาอย่างสมบูรณ์และสมดุลนะคะ จงมีความสุขกับสิ่งนี้ นั่นหมายถึงเหมือนไพ่กำลังเตือนว่า ถ้าในมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก หรือเพื่อนร่วมงานก็ตาม ถ้ามัน ถ้ามิตรภาพนี้มัน toxic ถ้ามิตรภาพนี้มันเหมือนยาพิษ มันเหมือนควันพิษ เราอย่าไปฝืนยืนอยู่ท่ามกลางดงควันพิษค่ะ เดินออกมาหาพลังงานดีๆ คนที่จะเดินออกมาได้คือขาของคุณและสมองของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้จากนี้จะมีแต่เรื่องราวดีๆ ถ้าคุณรู้จักรักตัวเองค่ะ อ่ะ นี่คือกองหมายเลขหนึ่งค่ะ เทพเจ้าแห่งความโชคดีมากับกองหมาย <laughs> กองเครื่องหมายบวกเนอะ อ่ะ หมายเลขสองนะคะ ใครเลือกกองนี้ยินดีต้อนรับนะคะ สู่นักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot วันนี้เรามา Pick a Card เนอะ กับความโชคดี ถ้าคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นลูกรักของสิ่งที่คุณศรัทธาบูชาหรืออะไรก็ตามที่ดลบันดาลเรื่องของความโชคดี มีอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเปิดใจกว้างๆฟังไว้นะคะ พลังงานบวกเท่านั้นสำหรับคลิป Pick a Card นี้ไม่มีพลังงานลบ มีแต่เสียงบอกเสียงความเป็นห่วงจากโชคชะตาค่ะ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆนะคะ The World ค่ะ จากนี้เป็นต้นไปพลังงานดีๆโอบล้อมตัวคุณ คุณจะฟันฝ่าและสำเร็จ โอ้โห สิบเหรียญ สุดยอด อ่ะ คนที่เลือกกองหมายเลขบวกนะคะ คือกองหมายเลขสองนั่นเอง ถ้าคุณเข้ามาเจอคลิปนี้แม้ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณเพิ่งมาเพิ่งเลือกนะ แล้วคุณเลือกกองนี้จงรู้ไว้ว่าการเจอครั้งแรกแม้ว่าคลิปจะดูเก่า แต่ถ้าคุณเพิ่งเจอครั้งแรก แล้วโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้ นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังเป็นลูกรักพระเจ้า ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักกับเทพแห่งความโชคดีนะคะ ฟังไว้นะ เบิกบานใจใช้วิจารณญาณค่ะ เรามาดูองค์ประกอบไพ่สามใบแรกที่ยอดเยี่ยมและ perfect มากๆนะคะ ไพ่หมายเลขแรกอะนะคะ Ace of Swords เนาะ นั่นหมายถึงคุณเป็นคนเก่ง และคุณก็เป็นคนแกร่ง แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ใช่สาย soft อะคุณก็บุกบั่น คุณก็ฝ่าฟัน คุณก็มีดีในตัวนะคะ ดังนั้นความเก่ง ความเจ๋งของคุณหรือว่าศักยภาพในตัวคุณที่คุณผ่านทุกอุปสรรคมาได้จนเจอคลิปนี้ คุณแกร่งมากๆแล้วนะคะ และคุณก็ลับคมในความเป็นตัวของคุณเอง จากนี้คุณจะได้เจอข่าวสารที่เกี่ยวกับทุกเรื่องเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆ จากความรู้ความสามารถจากประสบการณ์ของคุณที่ยอดเยี่ยมจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งที่เรียกว่าอันดับหนึ่ง ความเจ๋งไพ่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ ความเหมาะสมกับดวงชะตา การงานที่เหมาะเจาะนะคะ และคุณจะไม่สนใจไอ้ปัญหาอุปสรรคจิ๊บย่อยเลย เพราะคุณเจอมันหนักกว่านี้จนคุณแกร่งจนกลายเป็นที่ต้องการขององค์กรทุกองค์กรค่ะ ไพ่พลังงานนี้บอกว่าคุณเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ ในด้านของความแกร่ง แล้วก็การที่คุณมาเจอคลิปนี้นั่นหมายถึงจุดเนี้ยคุณยืนอยู่ในจุดที่เยี่ยมมากๆแล้ว ไพ่ The World ค่ะ มีความคาดหวังผสมผสานหลายอย่างนะคะ อยากลงเรียนภาษาโชคชะตา อยากจะบอกว่าไปเรียนเลยสมองเปิด พูดคล่องจำเขาเรียกว่าจำดีจำไวนะคะ และถ้าคุณใฝ่ฝันอยากจะไปต่างประเทศ ไปเถอะค่ะ มีโอกาสได้ มีโอกาสผ่าน มีโอกาสขอทุนสำเร็จ คุณอยากจะพบเจอความรัก คุณอยากจะเจอชาวต่างชาติ มีเกณฑ์เจอ มีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติค่ะ ไพ่ใบนี้ อยากทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศได้แน่นอน อยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆ ซึ่งองค์กรมีแต่ฝรั่งจังเลยได้แน่นอน หรืออยากจะเป็นสจ๊วตเป็นแอร์นะคะ แต่ถ้าคุณอยากใฝ่ฝันมากๆ อยากจะทำงานโดยใช้ภาษาแล้วคุณศักยภาพไม่ดี นั่นหมายถึงไพ่กองนี้กำลังจะบอกคุณว่า จงไปเรียนดาบหนึ่งแล้วคุณจะสำเร็จ อนาคตไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ไม่ได้อยู่ที่เส้นสาย แต่มันอยู่ที่ความสามารถของคุณที่เป็นที่ประจักษ์ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้อยู่ แล้วคุณมั่นใจว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่เจ๋ง อยากเรียนภาษา ภาษาอะไรก็ตาม ไปลงเรียนได้เลย ตอนนี้จังหวะดีค่ะ แล้วคุณจะสมหวังดั่งใจปรารถนา ไพ่ใบนี้คือความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมค่ะ มาดูไพ่ความสำเร็จด้านการเงินใบต่อมา นั่นหมายความว่าคนที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ และโชคชะตาให้ไพ่ใบนี้กับคุณ สิบ เหรียญค่ะ Ten of Pentacles จากนี้เป็นต้นไป ความสุขสมบูรณ์ด้านโภคทรัพย์ ทรัพย์ในดิน ทรัพย์มรดก ทรัพย์ของครอบครัวนะคะ มีความผาสุกบนพื้นฐานของความเชื่อใจ กัลยาณมิตร เพื่อนดี ครอบครัวดี มิตรภาพดี ความซื่อสัตย์บังเกิดอยู่ในใจทุกคน นั่นหมายถึงไพ่พลังงานนี้ยอดเยี่ยมในทุกอย่างที่เรียกว่าทรัพย์ค่ะ ไม่ว่าว่าจะเป็นบ้าน รถนะคะ การเงิน มรดก อสังหาริมทรัพย์นะคะ และความสุขสมบูรณ์ การแต่งงาน การมั่นหมายก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วย โอ้ย ตายแล้ว สามใบนี้จะแปลเป็นอื่นที่เป็นพลังงานลบไม่ได้เลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆ เราไปขยายกันต่อค่ะ ว่าโชคชะตาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเครียดหรือกังวลใจ คุณมักจะมีคนที่เป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่เสมอ อย่าคิดว่าคุณอยู่เดียวดาย มีคนเป็นห่วงคุณเสมอ แต่เราจะต่างกับคนอื่นตรงที่ว่าเราอาจจะมีน้อยคน หรือเราอาจจะมีตัวเราเท่านั้นที่เข้าใจตัวเรา พยายามโอบกอดตัวเรา คุณอย่าแพ้เสียงในหัวว่าคุณไม่เก่งนะคะ ไพ่กำลังจะบอกว่าคุณมีกัลยาณมิตรที่ดี คุณมีเพื่อนที่ดีนะคะ อุปสรรคหรือปัญหาคุณก็รู้ดีที่สุด แต่คุณก็แค่อยากจะเครียดอยากจะทุกข์ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถหาคำตอบได้ โชคชะตาอยากจะบอกว่าอย่าแพ้เสียงในหัวด้านลบค่ะ พลังงานที่สอง ความที่เป็นชาวต่างชาติไพ่จักรพรรดิขึ้นแล้วนะคะ มีโอกาสได้งานที่ดีค่ะ แล้วคุณเป็นคนกดดันตัวเอง มักอยากจะได้รับคำชม อยากให้ตัวเองมีผลงานที่ดี ไปฝึกฝนตัวเอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะเป็นคนเหนือคนในด้านของการชนะอุปสรรคนะคะ ดังนั้นจงพัฒนาตัวเอง คุณมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา จากชาวต่างชาติต่างภาษา หรือคนสูงศักดิ์ หรือสายคนที่ดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการไปเลยก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ ไพ่จักรพรรดิเกิดขึ้นในดวงชะตาของใคร คนนั้นแกร่งมากๆ ในความแกร่งนั้นจะมีอุปสรรคมาทดสอบคุณและคุณจะผ่านไปได้ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับการโปรโมท การโยกย้ายไปอยู่สาขาที่ดีขึ้น กลายเป็นหัวหน้าคนจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ จงเด็ดขาดและจงมั่นใจในตัวเอง พลังงานบางอย่างบ่งบอกว่าตัวคุณบางครั้งอ่ะชอบท้อ เพราะว่าคิดมากไปเองด้วย พลังงานใบนี้นะคะ ดวงการเดินทางจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น การเดินทางการโยกย้าย การเปลี่ยนสถานที่ การเป็นตัวแทนองค์กร การไปชิงทุนการศึกษา จะได้รับความสมหวังและความสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่ในเวลานี้นะคะ จงมั่นใจว่าคุณมาถูกที่ถูกเวลาและถูกทางค่ะ โอกาสเดินทางนำพาความสำเร็จค่ะไพ่เลขสิบอีกแล้วนะคะ สิบเหรียญกับสิบคทานะคะ นั่นหมายถึงงานทุกอย่างจะเสร็จโดยศักยภาพของคุณ อุปสรรคคุณก็ปัดซะกระเจิดกระเจิงไปหมด คุณจะชนะทุกสนามการแข่งขัน ทุกผลงานที่ถูกมอบหมายนะคะ แต่คุณเป็นคนชอบกดดันตัวเอง หรือบางทีก็เรียกว่า perfect เกิน เป็นมนุษย์ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบเกินนะคะ เอาพอดีพอได้ก็ได้นะคะ พอกดดันมากๆแล้วเรื่องสุขภาพก็จะตามมา โอ้โห คุณเอ้ย Ace of Pentacles นั่นคุณได้ไพ่ Ace of Swords Ace of Pentacles ปิดท้ายนี่คือโชคลาภ การเสี่ยงโชค โชคฟุกฟุก โชคจากการเดินทางไกล โชคจากผู้ใหญ่เพศชายสูงศักดิ์ให้คุณ จากนี้ไปมีแต่ความร่ำรวย จากนี้ไปมีแต่ จับฉลากแล้วได้รางวัล จากนี้ไปจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และจากนี้ไปพลังงานของคุณจะได้รับการฟื้นฟูในด้านของโชคลาภ ใครไม่มีโชคลาภเจอคลิปนี้ คุณมีโชคลาภ คุณมีความสำเร็จสำเร็จผล การงานงอกเงย ค้าขายกำไรดี จะเขาเรียกแต่ว่ามันต้องขยันเนาะ เพราะมันมีไพ่ดาบหนึ่ง นั่นหมายถึง ถ้าคุณขยัน เหงื่อคุณ ความคิดคุณ ความอ่อนล้าคุณ มันจะถูกตบด้วยพลังเงินทั้งหมด เงินจะเข้ามาเป็นตัวตอบแทนจนคุณรู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง และคุณจะมีเกณฑ์ให้รางวัลกับชีวิต เช่น อาจจะมีบ้าน มีรถ มีการซื้อที่ดิน มีการซื้อของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง ซึ่งของมีค่าของชิ้นใหญ่แต่ละดวงชะตาไม่เหมือนกัน บางคนปรารถนาสร้อยคอทองคำมีโอกาสได้ บางคนปรารถนาอยากขายที่ได้เพื่อเอาเงินก้อนมีโอกาสสำเร็จ บางคนปรารถนาที่อยากจะซื้อที่ดิน คุณก็มีโอกาสสำเร็จ ดีไม่ดีก็ซื้อกันเองกับชาวธาตุไฟนี่แหละนะคะ จับพลัดจับผลูนี่เองนะคะ ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ใครที่จะเลือกกองเนี้ย จงรู้ไว้ว่าจากนี้ไปทุกย่างก้าวทุกขณะจิต ความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ ความรุ่งโรจน์ด้านการเงินโชคลาภกำลังรอ ความสมสมบูรณ์แบบด้านการงานกำลังรอ แต่มันแลกด้วยประสบการณ์ที่คุณจะต้องสู้ไม่ถอยค่ะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับคนเลือกกองหมายเลขสอง คุณเป็นลูกรักพระเจ้าอย่างแท้จริงและแท้ทรูค่ะ ดังนั้นดีใจด้วยนะคะ ความสำเร็จกำลังมา เงินทองและความมั่งคั่งรอคุณอยู่ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าเอ็นดูนักพยากรณ์นะคะ คำทำนายเป็นจริงแล้วนะคะ หรืออิ่มเอมกับคำทำนายสามารถกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ทาง YouTube เขาจะส่งคำขอบคุณนะคะ และทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ